คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเพชรพาหุลาภเพชรพาหุลาภงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพชรพาหุลาภให้เลขหกกับเลขแปดตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดสอง แปดหนึ่ง แปดเก้า ศูนย์แปด สี่แปด ห้าแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกเจ็ด หกห้า สามหก สี่หก เก้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพชรพหุลาภให้ หกห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก หกห้า ให้ หกห้า ออก หกห้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เพชรพหุลาภจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวมองเพ่งเล็งงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มองเพ่งเล็งให้เลขสอง เลขสาม เลขศูนย์ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันก็จะมี สองหนึ่ง สองสี่ ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามหก สามเก้า ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามองเพ่งเล็งให้ หกห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก หกห้า ให้ หกห้า ออก หกห้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่านี้มองเพ่งเล็งยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อสูตรพารวยงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรพารวยให้เลขเก้า เลขห้า เลขสี่ เลขหนึ่ง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าสอง เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสูตรพารวยให้ หกห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหกห้า ให้ หกห้า ออก หกห้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สูตรพารวยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนคำต่อเส้นทางช้างเผือกงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางช้างเผือกให้เลขห้า เลขหนึ่ง เลขสี่ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าหก ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งสอง ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเส้นทางช้างเผือกให้ หกห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก หกห้า ให้ หกห้า ออก หกห้า ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เส้นทางช้างเผือกยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตัวเลขดังตามกระแสงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขดังตามกระแสให้เลข เก้า เลข แปด เลข สี่ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข เก้า มันก็จะมี เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม ถ้าเลข แปด มาก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด แปดห้า ถ้าเลข สี่ มาก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่สาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดังตามกระแสให้ ห้าหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก หกห้า ให้ ห้าหก ออก หกห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขดังตามกระแส ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าต่อชีพจรเลขงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชีพจรเลขให้เลข เก้า กับเลข ห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข เก้า มาก็จะมี เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด หนึ่งเก้า สามเก้า สี่เก้า ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด หนึ่งห้า แปดห้า สามห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาชีพจรเลขให้ ห้าหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหกห้า ให้ ห้าหก ออก หกห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ชีพจรเลขยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับต่อร้อนปรอทแตกงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อนปรอทแตกให้เลข สี่ กับเลข สอง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข สี่ มาก็จะมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด ถ้าเลข สอง มาจะมี สองสาม สองหก สองเก้า ชุดสามตัวให้ แปดสี่เจ็ด หนึ่งสองสี่ ห้าสามสอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาร้อนปรอทแตกให้ ห้าหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก หกห้า ให้ ห้าหก ออก หกห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ร้อนปรอทแตกยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับตัวเลขเด่นจากโชเชียลงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจากโชเชียลให้เลข หนึ่ง เลข สาม เลข ห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข หนึ่ง มันก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ถ้าเลข สาม มาก็จะมี สาม สอง สาม สี่ สาม เก้า ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด่นจากโชเชียลให้ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก ศูนย์หนึ่งเก้า ให้ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์เก้า เข้าคู่เด็ดของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด่นจากโซเชียลยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตัวเลขเด็ด สิบเอ็ด มังกรงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด็ด สิบเอ็ด มังกรให้เลข ศูนย์ เลข เจ็ด เลข สอง ชุด สอง ตัวให้ ถ้าเลข ศูนย์ มาก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ถ้าเลข เจ็ด มาก็จะมี เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก ถ้าเลข สอง มาจะมี สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ด สิบเอ็ด มังกรให้ เก้าสิบ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ให้ เก้าสิบ เก้าสิบ เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเด็ด สิบเอ็ด มังกรยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวลาบลอยลาบรวยงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาบลอยลาบรวยให้เลข หก เลข สาม เลข ห้า ชุด สอง ตัวให้ ถ้าเลข หก มาก็จะมี หก สอง หก เจ็ด หก เก้า หก สี่ ถ้าเลข สาม มาก็จะมี สาม สอง สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สี่ ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า สี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลาบลอยลาบรวยให้เลข ห้า กับเลข หนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เลขท้ายสองตัวออก หก ห้า ให้เลข ห้า กับเลข หนึ่ง เลข ห้า เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวเลข หนึ่ง เข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลาบลอยลาบรวยอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตัวรวยออนไลน์งวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยออนไลน์ให้เลข หก ตัวเดียวให้เลข หก ชุด สอง ตัวให้ หก ห้า หก แปด หก สอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยออนไลน์ให้เลข เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ให้เลข เก้า เลข เก้า เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยออนไลน์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับตัวรวยโชคมั่งคั่งงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยโชคมั่งคั่งให้เลข แปด เลข สอง เลข ศูนย์ ชุด สอง ตัวให้ ถ้าเลข แปด มาก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด ถ้าเลข สอง มาจะมี สอง ห้า สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ ถ้าเลข ศูนย์ มาก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยโชคมั่งคั่งให้เลข เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ให้เลข เก้า เลข เก้า เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยโชคมั่งคั่งอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับต่อสลากรวยเลขบ้านงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สลากรวยเลขบ้านให้เลขสามกับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามห้า สามเก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสอง หกแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสลากรวยเลขบ้านให้เลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก ศูนย์หนึ่งเก้า ให้เลขเก้าเลขเก้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าถ้าเรามาตามกันว่างวดนี้สลากรวยเลขบ้านยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนครับตัวรวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลขเจ็ดกับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหก เจ็ดเก้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก ศูนย์หนึ่งเก้า ให้เลขเก้าเลขเก้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อเข้าต่อบังเอิญงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บังเอิญให้เลขสองกับเลขห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่าวันนี้บังเอิญจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนครับตัวอยากรวยงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากรวยให้เลขเก้ากับเลขแปดตัวเดียวให้เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อยากรวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนครับต่อลุ้นเลขรวยกับรัฐงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุ้นเลขรวยกับรัฐให้เลขหกกับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมันก็จะมี หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเก้า หนึ่งหก สามหก ห้าหก แปดหก ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลุ้นเลขรวยกับรัฐจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนครับต่อทีเด็ดมหานิลการงวดประจำที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีเด็ดมหานิลการให้เลขสี่กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่หก สี่เก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดมหานิลการจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด ชุดเด่น สี่ห้าแปด เจ็ดห้าแปด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ